สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม <laughs> โอ้ย โอ้ยตัวหลายๆครับพี่น้อง <laughs> พอดีคุยกับเมียแล้ว มีเรื่องไอ้หัวเมื่อกี้แป๊บหนึ่งก็เลยอดขำบ่ได้ขอโทษหลายๆครับพี่น้องอ่ะมื้อนี้มารีวิวนะครับผมมารีวิว อ่าพร้อมจัดโปรนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดีที่จดทะเบียน อ่าปีหกสามเด้อพี่น้องเด้อพร้อมใส่พร้อมสอยราคากับจัดโปร ครับ แต่ก่อนลงขายสามหกห้าพุ่นละพี่น้องแล้วก็มาลงสามห้าห้ามื้อนี้ลดไปอีกคือเก่า เป็นสามสี่ห้า สามสี่ห้า สามแสนสี่หมื่นห้าพันจัดส่งฟรีพันกิโลครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวพาเบิ่งว่า ราคา กับสภาพนี่เหมาะสมกันบ่นะครับพี่น้อง เคยรีวิวไปแล้วเครื่องเกียร์ดีพร้อมใส่พร้อมสอยนะครับปั๊มดี งวดนี้แต่ก่อนกับบ่ได้เก็บสีหลังเบาะเนาะงวดนี้มาเก็บสีหลังเบาะให้นะครับ เก็บสีหลังเบาะ นอกนั้นก็สีสันเดิม ครับ ฝากระโปรงสีสันเดิม เครื่องเครื่องเดิมนะครับ เคยเปิดหม้อน้ำครับเปิด ไอระบายให้เบิ่งแล้วครับผม ตอนคัดนี่บ่เคยตัดนะครับ เกียร์บ่เคยหลือบ่เคยเปิดครับผม ยางหนาไหม ยางหลังเดิมติดรถ ยางหลังกับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คันนี้เป็นรถไร่นะครับผม รถไฮ หลังคาเดิม ถ่ายสะอาดสะอาดดีครับพี่น้องบ่มีหัวบ่มีซึม พี ที โอ ก็ใส่งานหน่อย นะครับ หางเหืองบ่มีกระตุกระบบ โฟร์ วิวใช้งานได้ปกตินะครับผานหลังนี่เป็นผาน หก ใบยี่สิบสี่ ตราช้างนะครับผม ตรงรุ่นมากับรถ เข้ามาชมคลิปแล้วก็ฝาก ซอยแซ่นี่เด้อพี่น้องเด้อ ซอยกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเนี่ยครับพี่น้อง ครับ รายได้ส่วนหนึ่งก็เดี๋ยวเอาไปซื้อของ ใส่ให้ทหารนะครับผมเพิ่นก็บ่ได้ร้องขอดอกครับแต่ว่าก็มาอยู่ไกล ตึงกำลังมาตั้งแต่ จักเดือนสามเดือนแล้วมั้งพี่น้อง อยู่ไกลชายแดนก็จักสิวางได้ สู้กันต่อไปครับพี่น้อง ผู้ที่อยู่ไกลกว่าหมู่เฮาก็ยังเดือดร้อนกว่านี้อยู่ ผู้ที่อยู่แนวหน้าทหารที่อยู่แนวหน้าก็ ก็คงจะอึดอัดคือกันล่ะพี่น้องคงจะหนักกว่าพวกผมอยู่ อ่ะอันนี้ก็โอเค ดี พร้อมใช้พร้อมใช้ ช่วงลงช่วงล่าง ก็งามอยู่พี่น้อง ซื้อก็ซื้อเป็นรถให้บ่ได้ซื้อรถลุยน้ำ ไม่ได้ซื้อรถที่เป็นลุยน้ำล้อดำๆไม่ได้ซื้อครับพี่น้อง ลูกปืนลูกหมากแน่นนะครับพี่น้อง ลูกปืน ลูกหมากแน่น บ่มีอะไรน้ำบ่ดันออกพี่น้องบ่ได้เปิดให้เบิ่ง คลิปก่อนเปิดแล้วล่ะครับพี่น้องสามารถรับชมย้อนหลังได้ น้ำดันอาจจะเกิดจากเสื้อ ฝาโกงประเกณฑ์บอดีดันหน่อยดันหลายเนาะพี่น้อง ถ้าน้ำดันก็ใส่งานก็สิบ่ได้ความร้อนสิขึ้น นะครับส่วนเครื่องไอเครื่องไอก็เป็นของส่วนของเสื้อนะครับ เสื้อแหวนลูกสูบที่หลวม หลวมอัดน้ำมันบ่ได้ก็สิมี อ่าไอไอขึ้นออกระบายเวลาเปิดหม้องเติมน้ำมันเครื่องเบิ่งก็สิไอโก๊กโก๊กโก๊กออกแล้วพี่น้อง แล้วก็ปั๊มถ้าร้อนๆสตาร์ทยาก ก็ระบบปั๊มบ่ดีประมาณนี้ล่ะครับคร่าวๆบ่มีหยังพี่น้องเอ้ย การรถทุกคันมาก็ตรวจเช็คให้เรียบร้อยสบายใจได้เอาไปก็ใช้งานได้โลดครับพี่น้อง เดี๋ยวผมแล่นเดินหน้าถอยหลังให้ฟังเสียงเครื่องแล้วก็เสียงเกียร์ครับผมเสียงเกียร์เฟืองท้ายครับ สภาพครับพร้อมใช้พร้อมสอยครับพี่น้องเครื่องเกียร์ดี ครับ ราคากับแรงสามแสนสี่หมื่นห้าพันราคาพอๆกับ แอล สี่สิบ หรือบอกกับ แอล สี่สิบเจ็ด นะครับผม แต่ตอนนี้ได้ แอล ห้าสิบ นะครับ ระบบเกียร์ก็คือการเดินหน้าแปดถอยหลังแปดเปลี่ยนทิศทางใต้พวงมาลัยเดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถ ประมาณนี้ครับพี่น้อง สามสี่ห้าใบเทาส่งฟรีพันกิโลท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์ไลน์ก็เป็นเบอร์นี้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ฝากไปนำแน่ครับพี่น้อง อยู่ลางก็มีหลายคันอยู่พี่น้อง ยันมาคูโบต้าอิสกินะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้พิจารณาหน่อยนะครับ ประมาณนี้ครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆบ่เจ็บบ่จน จากใจพีซีแทรกเตอร์ครับผม ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ